สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะ มาสอนนะครับใช้ Windows 11 นะครับอย่างเป็นทางการนะครับ ที่จริงก็สอนไว้เยอะแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น EP ที่เป็นทางการก็คือ EP ที่ 2 แล้วนะครับ ก็คือการใช้คีย์ลัดนะครับ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่า เวลาผมบอกว่าให้กดปุ่ม Windows นี่ครับปุ่มนี้นะครับ Windows คือปุ่มนี้นะ เห็นเมาส์ผมไหมครับ Alternate ครับ คือปุ่มนี้ครับได้เขียนว่า ALT นะครับถ้าผมบอกว่า Alternate นะครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับ Control ครับคือ CTRL นะ เวลาผมบอกว่าให้กดปุ่มนั้นปุ่มนั้นคือตัวนี้นะครับ Control นะครับ ส่วนตัวที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นนะครับ คือปุ่ม Shift นะครับ Shift นะ ถ้าบอกว่า Shift นะครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ Tab ครับก็คือตัวนี้นะครับ นะ ก็ประมาณนะครับ มีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ วนไปวนมาแถวนี้นะครับ มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นี่ ไม่ใช่เอามาจากไหนนะ ข้อมูลจากเว็บของ Microsoft นะครับ ซึ่งเป็นคีย์นะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ว่ามันเยอะเกินไปไงครับ มันเยอะเกินไป ผมก็เลยเอามา สรุปที่จำเป็นให้สั้นๆนะครับ แล้วก็ทำเป็นคลิปให้ท่านดูนะครับ อันที่หนึ่งคือ Windows บวก I นะครับจำได้เนาะ Windows คืออะไรนะครับ Windows บวก I คือเปิดหน้าการตั้งค่านั่นเองนะครับ Windows กับตัว I นะครับปึ้งนะครับ หน้าตั้งค่าจะโผล่ขึ้นมานะครับ ท่านคงคุ้นชินดีนะครับ นี่ครับคือตั้งค่าต่างๆนะครับ อยู่ในนี้หมดเลยนะ เสียงหมานะครับ ผมเลี้ยงหมาตัวหนึ่งนะมันกลนเสียงดังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่รู้หมาบ้านท่านมันเป็นเหมือนผมไหมมันนอนกลนนะครับ โอเค อันที่2ครับ Windows บวก S นะครับ ก็คือการค้นหาหรือการ search นั่นเองนะครับ นี่ครับ ก็พิมพ์ค้นหาเลย ว่าไปเนาะนะครับ ค้นหา ต่อไปครับ Windows บวก E นะครับ คือเปิดหน้าต่างไฟล์ Explorer นะครับ หรือการที่เรามาคลิกตรงนี้นั่นเองนะครับ เห็นไหมนี่ Windows บวก E ดูนะครับปึ๊บนะครับ มันเป็นการเปิดหน้าต่างนะครับ เสียงหมาคนอ้วนๆ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ มันอ้วนนะครับหมามันเลี้ยงไว้มันอ้วนนะ เป็นว่านี่คือหน้าต่างนะครับ หรือการเปิด My Computer ในอดีตนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟล์ Explorer นะครับ เข้าไปดูไฟล์ต่างๆเนาะ Windows บวก E นะครับ ต่อมาคือ Windows บวกบวกนะครับ หรือ Windows บวกลบนะครับ เป็นการซูมหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ Windows นะครับ กับ เครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวกนะครับ ปึ๊บนะครับ นี่ครับ มันจะเปิดโปรแกรม Magnifier ขึ้นมานะครับ หรือโปรแกรมซูมหน้าจอนั่นเองนะครับ ถ้าเรายังกดอีกนะครับ เรากด Windows บวกเข้าไปอีกนะครับ มันก็จะซูมขึ้นไปนะครับ กด Windows บวกเข้าไปอีก มันก็จะซูมเข้ามาอีกนะครับ นะครับ เราก็สามารถเลื่อนดูได้นะครับ เป็นการซูมหน้าจอให้ใหญ่นั่นเองนะครับนะ แล้วก็กด Windows บวกลบนะครับ มันก็จะลดลงนะครับ ลดลงจนสุดนะครับ เป็นการเปิดโปรแกรม Magnifier ครับ เหมาะกับครูผู้สอนนะครับ ตัวนี้นะ เอาไปซูมหน้าจอนะครับ ต่อไปครับ Windows บวก X นะครับ Windows บวก X นะครับ เป็นการเข้าหน้าต่างตั้งค่าอย่างเร็วนะครับ มาดูนะ Windows บวก X นี่ครับ เห็นไหม มันเหมือนกับการที่เราคลิกขวาในปุ่ม Start นั่นเองนะครับ มันก็จะมี ถอนการติดตั้งโปรแกรมจากแอปนะครับ Power Option เห็นไหม Device Manager ครับ Network แล้วก็ Task Manager Setting พวกนี้ครับ File Explorer นะครับ สิ่งที่จำเป็นนะครับอยู่ในนี้หมดเลย Windows บวก X นะครับ มีเกือบทุกอย่างที่ท่านอยากเข้าไปนะครับ ต่อไปเป็น Windows บวก H ออกเสียงไม่ชัดนะครับ บวก H เลยก็แล้วกันเนาะนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นการพิมพ์ด้วยเสียงนะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู Windows บวก H ตึ๊บนะครับ มันจะมีเสียงมานะครับ ซึ่งนะครับเป็นการพิมพ์ด้วยเสียงตัวนี้นะครับอู้ไปแล้วไปแล้วนะครับ ขอหยุดก่อนนะครับ หยุดก่อนนะ ไปแล้วนะครับ เป็นการพิมพ์ด้วยเสียงนั่นเองนะครับ Windows บวก H นี้นะครับ ถ้าเราอยากพิมพ์ภาษาไทยก็แค่คลิกตรงนี้เปลี่ยนเป็นภาษาไทย ไทยนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงที่เราต้องการพิมพ์เห็นไหมนี่เห็นกระพริบไหมครับ ผมก็กดนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ หยุดนะครับ เห็นไหมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับก็เป็นการพิมพ์ด้วยเสียงนะครับ ที่มีใน Windows 11 นะครับ โอเค ปิดออกไปนะครับ ซึ่งการพิมพ์ด้วยเสียงผมได้สอนไว้อีกในคลิปหนึ่งนะครับ ท่านลองไปค้นหาดูนะ Windows บวก Print Screen ครับ Windows บวก Print Screen ตัวนี้เป็นการแคปหน้าจอแบบทันทีเลย ลองกดดูนะ Windows บวก PRT นะครับ Print Screen ท่านลองหาดูในคีย์บอร์ด มุมบนขวานะครับ กดปุ๊บ หน้าจอมันจะยุบนิดนึงนะครับ แล้วก็มันจะ Print Screen ไปไว้ที่ File Explorer แล้วก็ไปที่ Picture นะครับ Picture ด้านซ้ายมืออยู่ใน Screenshot นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์นี้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปให้ดู โอเค เห็นไหมที่ผมแคปเมื่อกี้ที่ผมพูด นี่ครับ เห็นไหมครับ ผมแคปหน้าจอนะครับ ก็คือการกดตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ Windows บวก Print Screen ครับ แคปหน้าจอได้รูปภาพทันทีนะครับ ต่อไปเป็น Windows บวก Shift บวก S นะครับ Windows กดปุ่ม Windows ไว้ กด Shift แล้วก็กด S นะครับ ตัว S ในคีย์บอร์ด ตึ้งเข้าไป มันจะเป็นหน้าจอสีเทาๆนะครับ ก็คือเป็นการแคปหน้าจอแบบเลือกตำแหน่งได้ นะครับ เราอยากแคปตรงไหนมันเป็นเครื่องหมายบวกเห็นไหม เราก็แค่วาดครับวูบ ปล่อยนะครับ เมื่อปล่อยแล้วมันจะมี เมื่อเราปล่อยแล้วมันจะมี pop-up ขึ้นมาด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือนะ แล้วก็ให้เราดับเบิลคลิกตรง pop-up นั้นนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่ pop-up นั้นนะครับ มันก็จะได้เป็นรูปภาพขึ้นมานะครับ ซึ่งผมอัดหน้าจออยู่ มันไม่อนุญาตให้แสดง pop-up นั้นนะครับ ก็เลยไม่มีนะครับ Windows บวก W ครับ Widget ครับ ลองดูนะ Windows W นี่ครับก็คือ Widget นะครับ ซึ่งได้รับการแก้ไขเรียบร้อยนะครับผม แต่ก่อน Widget ไม่ทำงานนะ ตัวนี้นะครับ Widget ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มันก็มาเองนะครับ ก็คือมันแก้ไขเรียบร้อยครับ ต่อไปครับ Windows บวกจุดนะครับ แล้วก็หรือ Windows บวกตัวนี้ก็ได้ Semicolon นี่ครับ ลองดูนะ เป็นการเปิดอีโมจินะครับ Windows แล้วก็จุดนะครับ จุดอยู่ตรงไหนนะครับ กดเอาเลย จุ๊บครับ มันจะมีอีโมจิขึ้นมานะครับ คลิกเอานะครับ เห็นไหม คลิก คลิกนะครับ เราจะได้อีโมจิขึ้นมาเวลาเราพิมพ์นะครับ Windows บวก D ครับ Windows บวก D คือยุบหน้าจอลงนะครับ ยุบลงทั้งหมดเลย นะครับ Windows บวก D นะปึ๊บนะครับ ยุบลงหมดนะครับ กด Windows บวก D อีกทีนึงนะครับ ก็เป็นการเอากลับคืนมานะครับ Windows บวก L ครับ คือการล็อกหน้าจอนะ ล็อกออกจากหน้านี้นะครับ เวลาเราจะไปทานข้าวอย่างนี้นะครับ เราขี้เกียจไปปิดเครื่องไปอะไรก็ Windows บวก L นะครับ ปึ้งครับ มันก็จะล็อกออกมานะครับ แต่ว่ามัน ไม่ได้ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เวลาเราจะเข้าไปอีกนะครับ ถ้าใครใส่รหัสผ่านไว้นะครับ มันก็จะให้ใส่รหัสผ่านนะ แต่ของผมไม่ได้ใส่นะครับ ประมาณนี้ Windows บวก M ครับ ยุบลงทั้งหมดเหมือน Windows บวก D นั่นแหละนะครับ Windows บวก M นะครับ เพียงแต่ว่ากด Windows บวก M อีกทีนึงมันไม่ขึ้นมานะครับ ต่อไปหลังจาก Windows บวก M แล้วมันจะต่อเนื่องด้วยตัวนี้ครับ Alternate บวก Tab นะครับ กด Alternate แช่ไว้นะครับ Alt นั่นแหละ กดแช่ไว้แล้วก็กดที่ปุ่ม Tab นะครับปึ๊บนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมมันจะไปคล้องเอานะครับปึ๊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 บนะครับ เราจะให้หน้าต่างไหนโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ มันไปคล้องเอาแล้วก็ปล่อยนะครับ มันก็จะแสดงหน้าต่างนั้นขึ้นมาเนาะ ต่อไปครับเป็น Windows บวกลูกศรเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับ Windows บวกลูกศรนะครับ เป็นการจัดตำแหน่งหน้าต่างนะครับ ดูนะครับนะ Windows นะครับ แล้วก็ลูกศรซ้ายขวาบนล่างนั่นแหละ ลองดู เอาไปทางขวาก่อนปึ๊บนะครับ เห็นไหมครับ ชิดขวา ชิดซ้ายครับ ลูกศรทางซ้ายนะครับ แล้วก็ขึ้นลงครับ มันจะขึ้นลูกศรขึ้นมันจะเต็มจอนะครับ ลงนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลองกดดูนะ กดปุ่ม Windows ไว้นะครับ แล้วก็ซ้ายขวาบนล่างก็ท่านก็ชอบแบบไหนก็ลองกดเอานะครับ Windows บวก A ครับ นะครับ Windows บวก A เป็นการเปิดหน้าต่างแบบนี้นี่ปกติที่เราต้องมาคลิกตรงนี้ใช่ไหมตึ้งนะครับ มันขึ้นพวก Wi-Fi พวกโหมดการบินมาใช่ไหมครับ แบตเตอรี่อย่างนี้ ถ้ากด Windows บวก A นะครับ Windows บวก A ปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นมาเองเลยเห็นไหม Windows บวก A นะครับ เห็นไหมนะครับ นี่นะครับ มีเสียงหมารบกวนมากนะ มีกระดิ่งมีอะไรต้องขออภัยจริงๆนะครับ ต่อไป Windows บวก N นะครับ Windows บวก N คือกดปฏิทินขึ้นมาแบบนี้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ลองดูนะ กดคีย์ Windows บวก N นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นหน้าปฏิทินขึ้นมานะครับWindows บวก Z ครับ Windows บวก Z ก็คือเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้ดู Windows บวก Z นะครับ มันจะคล้ายๆกันกับ Windows บวกตัวนี้นี่ บวกลูกศรนี่ครับ คล้ายๆกันนะครับ ดูนะ แต่มันให้เลือกตำแหน่งได้ด้วยนะครับ Windows บวก Z นะครับ มันจะมีให้เราเลือกเลย นะครับ นี่ครับนี่นะครับ ใช้เมาส์ไปเลือกนะครับ มันจะมี Windows บวก Z ปุ๊บ มันจะมีขึ้นมาให้เลือกเลยว่าจะเอาไว้ตรงไหนนะครับ องค์ประกอบหน้าจอของเรา สมมุติว่าผมสีหน้าต่าง นะครับ แบบนี้ผมคลิกตรงนี้ไว้ปุ๊บนะครับ มันก็จะจัดทุกสิ่งทุกอย่างตาม layout ที่เราเลือกไว้นะครับ ก็คือ Desktop เดียวนะครับ เว็บเบราว์เซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ นะลองดูนะครับ Windows บวก Z นะครับ เลือกเอาสมมติว่าเอาไว้ฝั่งขวาปุ๊บนะครับ มันก็จะมาแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็สามารถทำอะไรก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมนะครับ โอเค ถือว่าเข้าใจกันนะครับ ต่อไป Shift Delete ครับ Shift Delete นะครับ ลบออกครับ เป็นการลบออกอย่างถาวรนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างไฟล์นิดนึงนะ เดี๋ยวสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา โอ้แถมอีกอันนึงครับ แถมอีกอันนึงนะ การสร้างโฟลเดอร์ครับ Control Shift แล้วก็ N ครับ เป็นการสร้างโฟลเดอร์ครับ แล้วก็ Shift Delete นะครับ เป็นการลบออกถาวร เดี๋ยวผมสอนทีเดียว 2 อันเลย เอาตัวนี้ก่อน Control Shift แล้วก็ N นะครับ อยู่เดสก์ท็อปนอกจากได้โฟลเดอร์ 1 อันครับ Control Shift N ครับ นี่ครับ ก็จะได้ขึ้นมาเห็นไหมนะครับ ถ้าเราอยากลบออกก็แค่คลิกแล้วก็กดปุ่ม delete ใช่ไหมครับ มันก็จะถามว่าให้ลบนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรากดปุ่มนะครับ คลิกแล้วกดปุ่ม Shift นะครับ Shift แล้วก็กดปุ่ม delete มันจะถามเช่นเดียวกัน แต่ว่าลบปุ๊บมันไม่ตกถังขยะครับ มันจะออกจากเครื่องเราไปถาวรเลยนะครับ หายจากตรงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น Shift กับ Delete ลบหายถาวรนะครับ ต่อไปครับ Windows บวก R ครับ เปิดหน้าต่าง Run นะครับ ซึ่งหน้าต่าง Run นี้ช่างซ่อมคอมส่วนใหญ่เขาจะใช้นะครับ ลองดูนะ Windows บวก R นะครับ เห็นไหมเป็นการ run นะครับ อาจจะเป็นการ run Registry นะครับ ครับ เป็นคำสั่งนะครับนะคำสั่ง run นะครับ เวลามีคลิปสอนเกี่ยวกับว่าให้เข้า run นะครับ ท่านก็ลองกดที่ Windows บวก R มันจะขึ้นมานะครับ ก็ลองพิมพ์เข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะ ที่จริงช่างซ่อมคอมนะครับ ช่างคอมเขาจะชอบใช้ run นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเป็น Windows บวก P นะครับ Windows บวก P ใน Windows 11 นะครับ เป็นการสั่งออกจอโปรเจคเตอร์ครับ เดี๋ยวผมจะลองดู Windows P เห็นไหม PC Screen Only แปลว่าอยู่ในนี้นะครับ เวลาเราเสียบโปรเจคเตอร์เข้าไปเนาะนะครับ เรียนรู้ไว้นะครับ PC Only หมายความว่าแสดงแค่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องออกจอโปรเจคเตอร์นะครับ Extend ครับ Extend นี้หมายความว่า ผมสอนทีละอย่างนะครับ ข้ามอาจจะข้ามไว้นิดนึง Extend นี่ Extend หมายความว่าเอาพื้นหลังแล้วก็ Start นะครับ ไปไว้ในหน้าจอโปรเจคเตอร์นะครับ แต่หน้านี้แสดงปกตินะครับ ก็คือมันจะส่วนใหญ่นะไม่ค่อยได้ทำนะ ผมไม่ค่อยได้ทำเพราะว่ามันไม่เห็นเมนูนะครับ เปิดคอมพิวเตอร์มันไม่แสดงหน้าต่างนะ มันแสดงแค่taskbar ไอเดสก์ท็อปนะครับ มันไม่แสดงไอคอนไม่แสดงอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ตัวนี้นะครับ duplicate นี่ครับ ก็คือหน้าจอตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็คือตัวหน้าต่างนั้นก็เป็นแบบนั้นเลยนะครับ ในโปรเจคเตอร์ก็แสดงเหมือนกับที่เราทำนะครับ duplicate นะครับ แล้วก็ second screen only หมายความว่าแสดงเฉพาะหน้าจอโปรเจคเตอร์เท่านั้นนะครับ แสดงว่าหน้าจอนี้มันจะดับนะครับ มันจะไม่มีอะไรเลยนะครับ มันจะไปแสดงอยู่นู่นนะครับ เมาส์เราจะไปเคลื่อนอยู่ในจอโปรเจคเตอร์แทนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองไปใช้ดูนะ มาสู่ คุณสมบัติของไฟล์ครับ คุณสมบัติของไฟล์เนาะนะครับ กด alternate แล้วก็ enter นะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดู ถ้าสมมุติว่าผมคลิกที่ ที่รูปนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็กดที่ Alt นะครับ Alternate Alternate แล้วก็ Enter ครับ มันจะแสดง System Property ออกมาครับว่าไฟล์นี้สร้างวันไหนนะครับด้วย User ไหนไฟล์ประเภทอะไรนะครับ ก็เป็นคุณสมบัติเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราคลิกที่ This PC นะครับ คลิกที่ This PC นะ ก็ Alternate บวก Enter ครับ มันจะเปิดหน้า Setting ขึ้นมา หน้าคุณสมบัติหรือเข้าไปดูไอ้พวก CPU เราว่า CPU ของเราเป็นรุ่นไหนแรมเท่าไหร่นะครับ Windows รุ่นอะไรนะครับ ก็คือเป็นหน้า System Property ในอดีตนั่นเองนะครับนะต่อไปครับคีย์ต่อไป Windows นะครับ Windows เฉยๆก็คือเปิด Start Menu ครับ ตัวนี้ง่ายๆ Basic ครับ ปกติเราคลิก Start แบบนี้ใช่ไหมนะครับ กดปุ่ม Windows ทีเดียวครับ มันขึ้นมาเลย กดอีกมันยุบลงไปนะครับมาดู Control บวก Windows บวก D ครับ Control Windows D จะเกิดอะไรขึ้น Control Windows แล้วก็ D นะครับ หมายความว่ายังไง ได้เดสก์ท็อปใหม่ขึ้นมาครับ ตัวนี้เดสก์ท็อปว่างนะ เราลองชี้ไปตรงนี้นี่ นี่เห็นไหมเดสก์ท็อป1เดสก์ท็อป2นะครับ เมื่อกี้ผมกด Control Windows แล้วก็ D ใช่ไหมครับปึ๊บนะครับ มันก็จะได้เดสก์ท็อปใหม่ขึ้นมานะครับ มาดูนะครับ 1 2 3 ครับ Windows 11 สามารถแยกเดสก์ท็อปได้นะครับ สมมติว่าผมกำลังสอนตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมอยากไปพิมพ์งานหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ผมก็ชี้มาตรงนี้ แล้วก็ไปเดสก์ท็อป2ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ มันแยกเดสก์ท็อปได้นะครับ ก็คือกดคีย์ตามนั้นเลยนะครับ Control แล้วก็ Shift แล้วก็ T นะครับ มีประโยชน์ก็คือเอาไว้เรียกคืนหน้าจอเว็บเบราว์เซอร์นะครับ มาดูนะ สมมติว่านะครับ สมมติว่าผมเปิดนะครับ ผมเปิดแท็บเหล่านี้ไว้นี่เห็นไหมนี่นี่นี่ครับ ผมเผลอปิดไปนะครับ ปิดโปรแกรมหรือว่าปิดเครื่องไปเลยก็ได้ จากนั้นผมก็เปิดขึ้นมาใหม่ครับ อ้าว เมื่อกี้นี่ผมเข้าเว็บไหนไว้บ้างนะ ซวยแล้วนะครับ อยากรู้ก็คือกดที่ Control Shift แล้วก็ตัว T นะครับ มันจะคืนมาเห็นไหมครับ กด Control Shift T อีกนะครับ มันก็จะย้อนย้อนย้อนคืนมาเรื่อยๆนะครับ ลองดูนะ Control Shift T นะครับ เรากดได้ย้ำๆหลายๆครั้งนะครับ เว็บที่เคยเข้าก็จะเรียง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 มานะครับ ใช้ได้ทั้ง Google Chrome แล้วก็ Microsoft Edge นะครับ ต่อไปครับ F5 ครับ Refresh ในตำนานนะครับ เหมือนกับเราคลิกขวาแล้วก็เลือก Refresh ตรงนี้ละนะครับ ลองกดปุ่ม F5 ดูซิตึ๊บตึ๊บนะครับ มันเป็นการ Refresh นะครับ ง่ายๆเลย F2 ครับ เปลี่ยนชื่อไฟล์ โอเคนี่ใกล้จะจบแล้วครับ เราอยากเปลี่ยนชื่อไฟล์นี้ครับ คลิกที่ไฟล์หนึ่งครั้งแล้วกดปุ่ม F2 นะครับ มันจะให้เปลี่ยนชื่อได้เลย นี่ก็ว่าไปเนาะ แล้วก็ Alternate กับ F4 ครับ เป็นการปิดโปรแกรมที่เราเปิดอยู่ สมมติว่าผมเปิดอะไรล่ะ ผมเปิดตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ ผมเปิดขึ้นมา ผมกดที่ Alternate แล้วก็ F4 นะครับ มันจะปิดหน้าจอไปนะครับ ถ้าหากผมกดอีกครั้งนะครับ มันจะปิดเครื่องผมนะครับ ก็คือเป็นการปิดหน้าต่างนะครับ มีอยู่ 10 หน้าต่าง มันก็จะปิดออก 10 หน้าต่าง แต่ถ้าหมดหน้าต่างแล้วมันจะปิดเครื่องนะครับ ก็เอาอันนี้ปิดท้ายก็แล้วกัน ที่จริงมีเยอะกว่านี้นะครับ ไปอยู่ในไฟล์อยู่ในนั่นนะในเว็บ Microsoft นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตาม กดแชร์ กดอะไรก็ได้ครับ กดไปเลยครับ ไปให้กำลังใจผมหน่อยนะครับนะ ก็คลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับ EP ที่ 3 จะเป็นอะไรนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเนาะนะครับ เป็น EP อย่างเป็นทางการคลิปที่ 2 นะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยผมสอนไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ไม่นับว่าเป็น EP นั้นนะครับ ก็คือประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ